โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม X2 Sty นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไฟ RGB นะครับ ที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ในราคาเท่าไหร่วะ 200 300 กว่าบาทประมาณนี้นะครับแป๊บๆเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ ใช่แล้วนะครับ 200 กว่าบาทเนาะ โอเค ก็ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้ของมาวันนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยโฟกัสหน่อยเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สิ่งที่ได้มาในกล่องนะครับ คือผมลืมบอกเลยนะครับว่าผมนะครับสั่งไฟ RGB 5050 นะครับ ก็ตัวนี้ 15 เมตรนะครับ ตอนแรกที่ได้มานะครับ ผมก็นึกว่าจะไม่ใช่ 15 เมตรนะอะของแค่นี้เนี่ย ทุกคนคิดว่ากี่เมตร นี่เพิ่งได้มาดูตัวนี้เนี่ย 15 เมตรนะเขาบอก ก็นั่นแหละครับ คือเดี๋ยวเราจะมาดูในนี้กันเลยนะครับ คือกล่องมันเล็ก โอเคเดี๋ยวแกะตรงนี้เลยนะครับ ครับ อันแรก อ่ะ ให้ดูเลยนะครับ เนี่ย กล้องไม่โฟกัสนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คือผมสั่งตัว เขาเรียกว่าอะไรอะบลูทูธนะครับ นี่เขาก็จะมีอันนี้เนี่ยให้นะครับ
ว้าว
จะเป็นอะแดปเตอร์นะ โอเค อันแรกนะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นตัวจ่ายไฟปะ เขาเรียกปลั๊กอะ ตัวนี้เขาเรียกปลั๊กนะครับ ก็เอาไว้ต่อกับตัวนี้นะครับ
Okay.
นี่ ก็อันนี้ก็คู่กันไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ก็ นี่ครับ ของในกล่องก็ จะมีไฟ RGB แล้วก็ รีโมทนะครับ ควบคุมนะครับ ขออนุญาตแกะ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ปรับตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ไฟนะครับ ตัวนี้ 1 ม้วน 5 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็น 10 แล้วนะครับ คือผมก็ยังไม่ได้วัดนะครับ ว่ามัน ใช่ไหม มี 3 ม้วนนะครับ เนี่ย คือ 15 เมตรนะครับ คือเดี๋ยวผมจะแปะลิ้งร้านที่สั่งไว้ด้วยนะครับ ใต้คลิปเนาะ เนี่ย ไปตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่า เส้นเป็นยังไงนะ ไปเอาตัวนี้ ก็จะให้ดู แบบ นี้เลยนะ กล้องไม่โฟกัสนะคนดู ก็นี่ มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ตัวนี้ครับผมซื้อมาจะเอาไปติดห้องนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวมาลองต่อกันนะครับ อันดับแรกผมจะต่อตัวนี้ก่อนนะ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ นี่ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยก็ อย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เกียมต่อใส่ เกียมเสียบปลั๊กนะครับแต่ต้องต่อตัวนี้ก่อนนะครับ3ตัวนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนต่อด้วยนะ คือคลิปตัวเก่าอ่ะที่ผม รีวิวไฟ RGB นะ คือตัวนั้นมันพังแล้วนะครับ ก็ติดตรงนู้นนะครับ ตรงใต้ตัวคอมอ่ะ มันพังแล้วนะครับ คือมันน่าจะพังเพราะว่าผม ถอดออกนะครับ ก็ตัวนี้แนะนำว่าติดแล้วแล้วก็ อย่าไปถอดเลยนะครับ คือตัวนี้ผมสั่งมาจะติดใส่ห้องนะครับ โฟกัสหน่อยดี ไม่โฟกัสเลยคนดู เนี่ย ให้มันจะมีลูกศรนะครับ เนี่ย ไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลูกศรอย่างนี้ ก็จะไป ต่อกับตัวที่มันเป็น ตัวนี้เนี่ย ต่อกับตัวนี้นะครับ เนี่ยสองอันก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต่อให้ดูก่อนนะครับ แล้วตอนที่ผม จะไปติดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อุ๊ย เนี่ย เหมือนเดิมนะ คือกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับเนี่ย มันจะเป็น ลูกศรนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ อุ๊ย ขออภัยนะครับตก เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันครับ อีกตัวหนึ่งนะ โอเค นี่ครับก็ต่อกัน 2 อันแล้วนะครับ เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ก็ต้องต่อกับตัวนี้ปะใช่ละ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาตัวนี้ครับ มันเป็นอะไรเขาเรียก กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับ ช่างมันนะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ ให้เอาหัวลูกศรเนี่ย คนเห็นไหม เบลอเลยนะครับเนี่ย กล้องกากนะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ต่ออย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนี้ครับ เนี่ยให้ลูกศรเป็นอย่างนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับ สามอันนะครับ ก็จะ ทำงี้ก่อน จากนั้นนะครับ เราก็ เสียบปลั๊กนะครับ ผมก็จะ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยโอเค เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ไฟมันก็จะไม่ค่อยสว่างนะ เพราะว่าผมเปิดไฟ ตัวบนนะครับ ก็ก่อนจะใช้นะครับ ก็เราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ มันจะเป็นเคสใสๆนะ ก็ดึงออกนี้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถ เปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เนี่ย ก็ปรับได้หลายโหมดเนาะ ส่วนความสว่างเดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันครับ ตอนที่ผมติดใส่ห้องเสร็จเนาะ โอเค เดี๋ยวลองปิดไฟนะครับ สีมันก็จะเห็นไม่ชัดนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมจะใส่สีแดงนะ อันนี้เนี่ยผมจะใส่สีแดงนะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย ต่อมา สีเขียวนะครับ ต่อมาน้ำเงิน เนี่ย ต่อมาสีอะไรเนี่ย สีส้ม นี่ แล้วก็อันนี้ นี่เขียวอ่อนครับ ตัวนี้ น้ำเงิน มีสีขาวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูลูกเล่นเขาบ้างนะครับ ไอ้พวกนี้ก็คือตั้งเวลานะครับ ก็เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ลูกเล่นเขาอยู่ตัวนี้นะครับ จัม3เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันก็จะเป็น RGB ธรรมดานะครับ แล้วตัวนี้ล่ะ Quick คืออะไรวะ มันก็จะเร็ว ไม่รู้นะจำ7อะไรวะ slow คืออะไร slow มันก็จะ slow อย่างนี้นะครับ feed auto auto มันก็จะเป็นปกติธรรมดานะ feed 7ก็มันจะเป็นแบบ ไล่มาไล่มานะครับ ต่อมาก็แฟลชนะครับเนี่ย มัน ยังไงอะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นระดับนะครับ ระดับความสว่างเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนอันนี้ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือ ตัวแรกนะครับ มันก็จะไฟมันก็จะแบบ อันนั้นนะครับ อันที่สองก็สว่างขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อันที่สาม ก็สว่างขึ้นมาอีกนิด อันสุดท้ายก็ ดวงเต็มเลยนะครับ ไฟเต็ม ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสว่างอย่างนี้ครับ สีมันอาจจะแบบ ตอนนี้มันยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้แล้ว ยังไม่ได้ไม้ออกนะ มันก็จะสีไฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูลูกเล่นตัวนี้กันบ้างครับ อันแรกคืออะไร ก็คือมันจะเป็นแบบ เร็วๆอ่ะ มันจะเป็นแบบเขาเรียก ฟีดปะ ก็ไม่รู้นะ อันแรกนะครับ ไฟโหมดแรกตัวนี้นะครับ ตัวที่สองอะ ตัวที่สองผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือ อะไรนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันสามารถที่เปิดเพลงแล้วมันก็จะแบบว่า อันนั้นด้วยนะครับ ก็อันที่สามมาดู ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันที่สี่ล่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอตัวสองตัวนี้เนี่ย V บวกกับ V ลบเนี่ย ก็คือน่าจะปรับความเร็วเขานะ เนี่ย ถ้ากด V บวกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อ่ะ ตัวนี้ลองลด V นะครับ เนี่ยมันก็จะแบบ smooth smooth นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับการรีวิว โอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็ เขียนไปดู ตอนที่ผมติดในห้องนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมติดในห้องเลยแล้วกันนะครับ กลัวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องผมแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะเริ่มต่อตรงนี้นะครับ เนี่ย เอา ตัวปลั๊กเนี่ยเสียบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ต่อขึ้นไปเนี่ย ต่อขึ้นเนี่ย ต่อขึ้นไปเนี่ย สุดตรงนู้นนะครับ แล้วก็ต่อยาวมาเลยนะครับ รอบห้องนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ ต่อจนสุดตรงนู้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนต่อเสร็จดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าผมถ่ายตอนต่อเนี่ยมันน่าจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ต่อเสร็จแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้ติดเสร็จแล้วนะครับ ยีดู เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟกันเลยนะครับ นี่ตรงนี้วางไว้ซะสวยเลยนะฮะ อุ๊ย เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กเยโด นี่ผมก็เปิดสีนี้นะครับ คือตอนนี้ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ตอนเปิดไฟก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตอนปิดไฟนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ 3 2 1 let's go เยโด ยีดอย่างสวยนะครับคนดู นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง เปลี่ยนโหมดดูนะครับ ลองเอาสีแดงดู ปึ๊บ ยีดอย่างที่ สีเขียว ก็ประมาณนี้เนาะ สีน้ำเงิน นี่ก็ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าสีส้ม มันก็ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ แล้วก็มันเดี๋ยวผมเล่นโหมดให้ดูแล้วกันนะครับ สีอื่นก็ปรับได้ปกตินะครับ มันจะมีโหมดอะไรเนี่ย อันนี้จัม3คืออะไร มันก็จะเป็น fade ใช่ปะ ก็เหมือน fade นะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะเป็น อะไรอะ อันนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียก อะไรนะ สายปาร์ตี้ใช่ปะ ไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่2นะครับ ตัวนี้ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะเพราะว่าสีมันแบบ มันรัวนะครับ เนี่ยตัวนี้โหมดที่2นะครับ เดี๋ยวไปดูโหมด จัมจิตนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ก็ fade เดี๋ยวมาดูตัวที่4นะครับ slow มันก็จะเป็นแบบว่า slow ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวที่ เนี่ยตัวที่5นะครับ มันก็จะเป็น fade 3นะครับ ลองกดดู มันก็จะเป็นแบบ fade เหมือนปกติเลยอ่ะ ตัวที่6 auto มันก็จะเป็น auto อะ กล้องมันอาจไม่โฟกัสนะ เพราะว่าสีมันเปลี่ยนเยอะนะครับ ก็กล้องผมไม่ค่อย เขาเรียกไม่ค่อยอะไรนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู โหมดที่ เท่าไหร่วะ ที่7อันนี้คือโหมดที่7นะครับ มันก็จะเป็น นี่ครับ โหมดที่7มันก็คือเฟส7นะครับ ไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับ ตัวสุดท้ายนะมันจะเป็นแฟลชนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วต่อมานะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าโหมดเพลงนะครับ เนี่ย1 2 3 4มี4โหมดนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเนี่ยอันแรกมันก็จะเป็นแบบ fade สวยๆนะ ซึ่งกล้องผมไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น fade อย่างนี้เนี่ย ต่อมานะครับ เนี่ยถ้าเราไม่พูดมันก็จะไม่อันนั้นนะครับ เราพูดนะครับ ไปใกล้แล้วก็พูดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ครับ ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันก็จะแบบกระพริบกระพริบนะครับ โหมดนี้นะครับ น่าจะเป็น ถ้าเปิดเพลงครับ มันก็จะแบบแดนนะ ต่อมาก็เป็นตัวที่3นะ มันก็จะเป็นแบบ ยังไงอะ มันก็จะเป็นแบบตามจังหวะเนาะ โอเคตัวสุดท้ายนะครับ อันที่สี่นะ กล้องเบอร์นะ ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ ตัวที่สี่ตัวนี้เนี่ย มันก็ เป็นแบบโหมดเพลงเหมือนกันนะครับเนี่ย โยซาเบรุอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นโหมดเพลงนั่นแหละ ซึ่ง ผมติดอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือตรงนี้นะ เนี่ย ไฟมันพังนะ มันพังจุด เม็ดหนึ่งเนี่ยถ้าเราสมมุติ เราเปิดสีส้ม สีนี้ เนี่ยทุกคนจะเห็นสีมัน แบบ แปลกนะครับเนี่ย มันจะเป็นสีเขียว จุดเดียวนะตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นสีเขียวนะ ตัวอื่นก็แบบเขาเรียกว่าเขียวอะไรเขียวอ่อนแต่มันเขียวเข้มอันเดียวนะ เดี๋ยวมาลอง ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันน่าจะพังนะมันเป็นสีแดงเฉยเลยปกติผมปรับสีม่วงนะฮะ เนี่ย มันก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าไฟตัวนี้เนี่ยพัง ดอกเดียวนะ ก็ แล้วผมก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ไฟตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดสีนี้ คือ แอปมันเนี่ย ปกติผมสั่งตัวแอปมาใช่ไหมคือแอปใช้ไม่ได้ ผมเชื่อม หลายทีแล้วครับ ใช้ไม่ได้ครับผม ก็ เสียดายไปนะครับก็ คือเต็ม10เนี่ยไฟที่ผมซื้อมาเนี่ยผมให้7พอนะครับ
Okay.
คือมันมีข้อเสีย2อย่างก็คือ มันไม่ตรงไอ้เนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วก็ ไอ้ที่ตรงนั้นอะ มันพังนะครับ ก็ผมให้7พอนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าใครอยากซื้อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปชั่นนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากซื้อก็สามารถ กดลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ก็ ส่วนรีวิวก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วเนาะเราก็รีวิวไฟหมดแล้วนะครับ เนี่ย กล้องผมมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ เพราะกล้องผมมันแบบกล้องมือถือนะครับ ก็กากหน่อยอะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ที่ผมจะถ่ายรูปสวยๆนะครับ ให้ดูนะครับ โอเคขึ้นมา เยโดอย่างสวย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน